สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊ลำพูนนะคะต้อง
โอ้มีแต่ช้างใหญ่ๆครับ
ตอนนี้เดินผ่านบ้านครอบครัวทองเพชรนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้พ่อให้พ่อสีดอเงินนะคะ เช็คก่อนนะคะ ว่าติดลูกหรือไม่ติดลูกนะคะ เช็คก่อนนะคะ โอ้เช็คใหญ่เลยนะคะ
โอ้ท้องใหญ่มากเลยครับ
โอ้สองสาวนะคะ วันนี้สองสาวกับ
สองสาวสาวใหญ่ด้วยครับโอ้โห
สาวใหญ่ด้วยนะคะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ก็จะเดินไปด้วยกันนะคะ
ครับผม วันนี้ก็จะเดินออกกำลังกายนะครับ
ตอนนี้ก็จะเดินออกกำลังกายนะคะพ่ออ๋อยกับน้องต้า แล้วก็ น้อง
ครับเช็คเช็คนะครับ
เช็คแล้วนะคะ
ไป
<laughs> ยืนคู่กันนะคะ สวยมากเลยนะคะ หล่อมากเลยนะคะ น้องช้างแต่ละเชือกนะคะ
เอาไปเดินไป
ไป
จะเฝ้ามาเลยตะพ่อนเจ้า
<laughs> ตาพรเจ้าจะฝ่ามานะ <laughs> ดูนะคะ
โอ้ไม่แล้วครับ
ลุงสมพรนะคะ
เจ๊พิบูล
ขึ้นเจ๊ไพบูลย์มาแล้วนะคะ โอ้มาแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่ครับช้างวันนี้นะครับ
มีแต่เชือกใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะโอ้เชือกใหญ่มากเลยนะคะ
ครับพ่อมา
โอ้โหวันนี้ช้างทั้งหมดสี่เชือกครับมีแต่ตัวใหญ่เลยครับนู่นทางนู้นก็เจไพบูลย์นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ลำพูนสีดอกเงินแล้วก็ต้นอ้อนะครับนี่ดูครับ นี่ครับขึ้นอยู่ครับ
แม่ทิมรอก่อนแม่ทิม
แล้วต้นพ่ออยู่ข้างมาช้างมันเสียว นี่ครับผมโอ้โหบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ
ก็ชิวๆครับชิวๆ
ขี่ช้างเล่นนะครับวันนี้ขี่ช้างออกกำลังกายนะครับ ดูแม่ทับทิมก็อยากไปด้วยนะครับแม่ทับทิม แหมทีมทีมทำใส่ไม่ใหญ่นะครับ ก็ฝนจะตกนะครับวันนี้เสียงฟ้าร้องแล้วคาดการณ์ว่าน่าจะตกนะครับ เป็นไงพ่อไหว
ครับก็ได้มาที่บ้านแล้วนะครับหลังจากทำธุระเสร็จนะครับ ครับผมก็เสร็จงานนะครับก็เลยพาเจ้าเงินมาเดินเล่นนะครับ
ครับผม
ชิวๆวันนี้ก็มาเจอสองสาวนะครับ
นี่ครับ ข้างหลังก็
เจ๊พิบูล
ใกล้ๆเพื่อนหน่อยนะครับผม โอ้ก็เดินไปแบบ ปื๊ดเจ๊ลำพูนดูครับท้องกลางยังเลยครับอือหือ ท้องกลางมากเลยครับเจ๊เรานี่ดูสีดอเงินนี่ ไม่เท่าไหร่ครับแต่อ้วนอยู่นะครับผม แต่ความสูงนี่จะสีดอเงินแล้วก็ต้นอ้อนะครับ
ครับผม ก็ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ที่เอ่อ ที่ที่สูงนะครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับอันนี้ครับ
นี่ก็ลาดยางนะครับเดินก็สะดวกสบายครับผม ช้างนี่จะไม่มี เหยียบหินแล้วครับผม ด้านหลังก็ไพบูลย์ครับ ก็เดินก็เว้นระยะห่างกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนฝูงนะครับผม นู่นทางนู้นก็ไปร้ายนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับนู่น ตัวเล็กๆ ดูบรรยากาศก็ฝนก็จะตกนะครับ
โอ้ตาสมพรนะ safety นะครับตาสมพร
ครับผม เซฟทุกอย่างนะครับ ถูกกัดเด้อ นมข้นกระบาด นมข้นนะครับ
คนพ้นกลับบ้านมอมแมมหมดแล้วเนี่ยมนคุม
ไม่ใช่นมข้นเลยนะครับผม มันเป็นโอวัลตินแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้วมงคล
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหัวหน้า
มาแล้วมาแล้ว
ไปไป
มาแล้วหมอบแล้วครับหมอบแล้ว
อันนี้ก็เอาไว้ร้าย
โอ้โหกิโลลาบเลยนะครับ
ไม่กัดหรอกครับผมเพราะว่า เอ่อ อยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ถึงซุ้มหลังคาเขียวแล้วนะครับ สีดอกเงินก็แดงนะครับผม ไม่ได้อาบน้ำมานะครับ เดินเล่น
ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วนะครับก็พ่ออ๋อยก็ไปทำธุระสองวันนะครับสองวัน สามวันนี้ครับผม วันนี้ก็จะไปอาบน้ำให้สีดองเงินนะครับ แล้วก็ให้เขาเดินเล่นคลายเครียดนะครับทุกๆตอนค่ำนะครับ
ใช่ครับผม
ให้เดินออกกำลังกายนะครับ
นี่ถึง ซุ้มหลังคาเขียวนะครับผม โอ้โห เขียวจริงครับ แต่ลงของเกษตรการนี่ไม่เขียวนะครับ โอ้ได้ยินเสียงเพียบบัวเลยนะ นี่ก็มีเอมมี่นะครับ ว้าว
ว้าว
แต่ช้างแต่ละคนแต่ละท่านก็เตรียมตัวนะครับผม จะพาช้างไปเดินเล่นครับแต่ละบ้านครับผม
ครับผม ทุกๆทุกๆตอนค่ำนะครับ
ครับ ทุกๆค่ำครับ ช่วงเช้าไม่ได้ครับ ช่วงเช้าทำธุระอย่างอื่นนะครับ
ครับผม
อ่ะเราไปทางไหน
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอเคครับผม
<laughs>
บ๊ายบายครับโอ้ตะพล บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้นูตาตะพล
นี่ครับผม โอ้โห
เราก็ได้เดินฟิตเนสนะครับ ฮะ ทับแล้ว ได้สามโอ้ได้เท่าไหร่ก็ได้สี่เทีย
สี่ครั้ง อันนี้บนหัวต้นอ้อนะครับ
เออ กำลังกายเอ้ยไปเยี่ยมลูกก่อนไป
นี่ปีใหม่ครับผม
เดี๋ยวให้ให้พ่อเงินไปเยี่ยมลูกก่อน
อ่าๆโทรศัพท์ ไปโทรศัพท์ไปบอย
ไปอยู่ไหน มึงไปโอ้ยต้องไปเยี่ยมนะครับไม่ได้ไปเยี่ยมนานแล้วเฮ้ยเฮ้ยกลัวหรือเปล่า
อุ้ย นี่ครับไปเยี่ยมลูกนะครับผม สิเอาเงินไป
ก็ไม่ได้มาเยี่ยมลูกนานแล้วนะครับ เพราะว่า เอาไปไหน ไปบอกแม่ว่าพ่อมาเยี่ยมแล้ว
ไปบอกแม่ครับผม นู่นแม่ทางนู้น เอา
ดูดูดูอาการนะครับว่าแม่จะมีอาการยังไงบ้าง
เดี๋ยวซูมกล้องไปนะครับผม นี่ครับ ซูมกล้องไปดูนะครับผมว่าจะมีอาการอย่างไรนะครับแม่ต่ายครับ โอ้โห
โอ้คุณแม่บอกว่าโอ้คิดถึงคิดถึง
ครับ คิดถึงนะครับผม เดินไปใกล้สักนิดนึง ป้าบอกให้ผลลินแล้ว
ครับผมโอ้ทักทายคุณแม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ลูกเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวคุณพ่อมาใหม่นะครับ ได้อาหารนะครับโอ้โห
ได้อาหารมาด้วยครับแถมมาด้วยนะครับผม
ได้อาหารการกินนะครับ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยววันเกิดเอ่อ วันเกิด ของพี่เงินเรานะครับคุณพ่อเงินเรานี่เราก็จะมี เลี้ยงลูกๆกันแล้วกันเนาะ
เจ้า อุ้ยช้างใครมา
ใครมาใครมา
หลบก่อนหลบก่อน
โอ้ ใครมานะครับวันนี้มีแต่เจอช้าง
อ้าวถอย มาเลยครับมาเลย บอยจอยเข้าเดินก่อนบอย
มาเลยมาเลยผมเป็นยัง อุ้ยอยากจะเลยโอ้ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เจ้าเงินนี่ไม่ทำตัวเมียแล้วก็ไม่ทำช้างเด็กนะครับ
นี่ครับผม
ทำแต่กระเทยเปล่า ครับผมเพราะว่าเขาอยู่กับ
เออ นี่ครับเจ้าช้างเราก็เดินนะครับช่วงเย็นนะครับ
ช้างชอบเด็กนะครับแล้วก็แต่ช้างงานไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเดินสวนทางกันเราต้อง
โอ้
นี่เป็นช้างโอ้ยไอ้นี่
อันนี้มันใครครับ ตอนนี้เราก็เออไปเรื่อยก็ผ่านซุ้มนั้นซุ้มนี้บ้างนะครับนี่ครับ
โอ้นี่ซุ้มอะไรนี่ลูก
ซุ้มแซมสันขวัญเมือง
ซุ้มสั้นขอนเมือง
ครับผมก็
โอ้โห ซุ้มใหญ่ครับผม เจอซุ้มใหญ่
โอ้ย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 ใครนี่เยอะเยอะเยอะ
เย้ยเย้ยเย้ย โอ้โหได้อ้อยนะครับได้อ้อยด้วยโอ้โห ได้อ้อยมาจากไหนครับนี่ มาแต่บ้านพ่อใหญ่ลือ โอ้ ใกล้ใกล้ ใกล้เอาจ้อเลยว่ะ
ใกล้ไกล
พอพอพอตะมึกพอแล้ว หลายแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกลขอบคุณมากนะครับ
นี่ครับคุณตาหมึกมาจาก บ้าน คุณพ่อลือนะครับผม เอาสีดองเงินคือทิ้งยาแล้ววะที่นี่
เป็นอ้อยครับเป็นอ้อย
เห็นอ้อยแล้วทิ้งยาเลยครับ เก็บเอาเก็บเอา โอ้ตัวนี้ถือไว้กับมือประมาณสี่ลำนะครับ สีดองเงินนะครับ ผ่านซุ้มนั้นซุ้มนี้บ้างนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองเพชรของเราด้วยครับผมสวัสดีครับ